สวัสดีค่ะกฐินสำริดเด็กเอาถ่าน โรงเรียนบ้านหินแร่ จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อการฟื้นฟูศีลธรรม และยอยกพระพุทธศาสนาค่ะ
ปี พ.ศ. 2563 เด็กดีวีสตาร์จากเกือบ 400 โรงเรียนทั่วประเทศ ได้ปวารณาเป็นเจ้าภาพกฐินสัมฤทธิ์ให้กับวัดร้างกฐินทั่วประเทศ ซึ่งมีสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากสถานการณ์โควิด-19 ซึ่งทำให้เจ้าภาพไม่สามารถเดินทางมาทอดกฐินตามวัดต่างๆได้ และโรงเรียนบ้านหินแร่ อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราของพวกหนู ก็เป็นหนึ่งในโรงเรียนเล็กๆ ที่มีเด็กหัวใจยิ่งใหญ่ ที่รักและจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาค่ะ
หลังจากที่พวกผมนะครับได้ไปรับผ้าไตรครับที่วัดพระธรรมกายมาครับพวกผมก็ได้กลับมาประชุมกันนะครับ ประชุมหารือว่า เราจะทำยังไงครับให้ มีปัจจัยเพิ่มขึ้นจากที่มีอยู่ครับ
จากการที่สภานักเรียนได้นำมาขยายผลประชาสัมพันธ์นะครับให้กับน้องๆ อยากให้น้องๆนั้นมามีส่วนร่วมอะไรบ้าง ที่ประทับใจอยู่ก็คือเขาช่วยกันนะครับ บางพวกใครที่มีความถนัดในเรื่องการประกอบอาหารนะครับเขาก็จะทำขนมทำอะไรมา เพื่อที่จะให้น้องนั้นมาซื้อรายได้ส่วนหนึ่งหากจากต้นทุนอะไรแล้วเนี่ยก็จะสมทบเข้ากับกองกฐินนี้ กับอีกส่วนหนึ่งครับมาเก็บไม้บริเวณโรงเรียนของเราไปก็เอาไปเผาเป็นถ่านนะครับแล้วก็เอาถ่านตรงนี้เอาไปขายเป็นรายได้อีก
พวกผมก็ทำงานรับจ้างกับเตาถ่านอยู่แล้วครับพวกผมก็เลยเห็นว่าต้นไม้อยู่โรงเรียนมันก็หักเยอะครับ แล้วก็ไม่รู้จะใช้ประโยชน์อะไรก็ขอผอ.ครับเอาไปเผาถ่านครับ ก็ได้งบประมาณมาหลายบาทอยู่ครับ
เจ้าเอิมกับเจ้าเอมเขาก็เลยเสนอไปทางผอ.เขาไปขอไม้ผอ.ไม้โรงเรียน ขอมาเผาถ่านเนี่ยไปจำหน่าย เขาบอกว่าเราไม่ต้องวิ่งหาขายอะไรหรอกลูกเขาเผาเสร็จมีคนมารับเลยว่าอย่างนี้ก็บอกว่าเอาไม้แม่ไปเลยลูกไม่ต้องทำอะไรหรอกเอาไม้โรงเรียนมาใส่แล้วก็ไม้แม่ใส่ไปเลย ตอนแรกไอ้เจ้าเอ็มว่า50-50มาดูแล้วไม่เอาหรอกลูกไปซื้อน้ำมันให้เขาเราก็หักแค่นั้นแล้วเดี๋ยวจากนั้นก็คือให้เขาไปเราไม่มีเงินอะไรกับเขาเรามีน้ำใจช่วยกับ ลูกๆไปแค่ว่าเราก็เฝ้าตอนคืนก็เฝ้าตอนวันก็เฝ้าให้ใช่ไหมเขาก็ไปเรียนเราก็ไปของเขาแต่เราก็ภูมิใจว่าเราได้สร้างบุญกับลูกเขาว่าเราได้บุญแค่นี้เราก็ดีใจแล้วว่างี้
พวกหนูก็คิดกันไว้ว่าไปเก็บเหง้ามันเพราะเป็นกิจการในอันนี้ของเพื่อนด้วย เพื่อนก็เลยไปเก็บเหง้ามันกันก่อนค่ะมันตันละ 550 บาท เก็บใส่เข่งแล้วก็เอาขึ้นรถค่ะ ก็มีพี่ม.3 มาช่วยอยู่ค่ะ พี่เขาแบกแบบเข่งหนึ่งแล้วแกก็แบกขึ้นสูงไปอีกอะตรงหลัง แบบมันเหนื่อยมากเลยค่ะแล้วมันหนักก็ใจหนึ่งก็ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ค่ะหนูว่าบุญนี้มันยิ่งใหญ่มากเลยค่ะน่าประทับใจที่สุดเลยค่ะไม่คิดว่า ครั้งหนึ่งจะได้มาเป็นประธานกฐิน ที่ได้ร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนก็ขอขอบคุณโรงเรียนมากๆค่ะที่ให้กิจกรรมแบบนี้กับพวกหนู
ทราบข่าวว่ามีการทอดกฐินพวกผมรู้สึกดีใจมากครับทำขนมนี่ก็ ยากอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าพวกเราต้องหาอุปกรณ์และวัตถุดิบครับ กำไรที่ได้จากการขายขนมนะครับเพราะผมก็หักต้นทุนออกแล้วก็นำเงิน จากกำไรนะครับมาเป็น เงินที่ช่วยสมทบทุนทอดกฐินนะครับ ถึงจะไม่มากแต่ก็ทำด้วยใจของพวกเรานะครับ
เอิงเอยชาเอิงเอย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ที่มาฟังหนูร้องกันซะหน่อย
ที่พวกเรามาในวันนี้
ก็จะมาดีไม่ได้มาร้าย
ไม่ได้มาร้าย
พวกหนูจะมาบอกบุญ
จะมาบอกบุญ ช่วยกันเกื้อหนุนกฐินวัดใหญ่
กฐินวัดใหญ่จงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความสุขขอให้ความทุกข์นั้นมาลายไป
หลังจากที่พวกหนูปวารณาเป็นประธานกฐิน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่หามาได้จากน้ำพักน้ำแรง และการบอกข่าวบุญชวนทุกคนในชุมชนกำลังจะได้ไปทอดถวายที่วัดหินแร่เก่า ซึ่งเป็นวัดประจำชุมชน หนูบอกไม่ถูกเลยค่ะ ว่าพวกเราทุกคนภาคภูมิใจในบุญนี้กันแค่ไหน
ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตั้งใจทอดกฐินสำริด ในครั้งนี้ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ได้เกิดในครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์ ครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา เมื่อได้ประพฤติปฏิบัติแล้ว ให้ได้ดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ไปทุกภพทุกชาติ
วันอาทิตย์ที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 คือวันประวัติศาสตร์ของโครงการกฐินสำริดโรงเรียนบ้านหินแร่ค่ะ เราตั้งขบวนกันตั้งแต่เช้า และแห่กองกฐินที่เป็นความภาคภูมิใจของทุกคน ไปที่วัดหินแร่ค่ะ
อิมังมะยัง ภันเต อิมังมะยัง ภันเต สัปปริวารัง กฐินะจีวรทุสสัง สังฆัสสะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร และบริวารทั้งหลายนี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้ากฐินจีวร และบริวารนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
กฐิน นะที่เป็นเยาวชนของเด็กนักเรียนเนี่ยบุญนี่ ใช่ไหม โอ้ปลาบปลื้มนะ ที่เห็นเด็กนักเรียนเยาวชนมา ไม่ว่าจะเป็นคนแก่เด็ก ผู้ใหญ่ นะ ทุกคนมีส่วนร่วมที่จะเป็นเจ้าภาพหมด อาตมาภาพก็ต้องขอชื่นชม นะที่สามารถอบรมเด็กนักเรียนให้เต็มไปด้วยคุณธรรมนะ ความคิด ของเขาไม่ใช่เด็ก ความคิดของเขานี่คือ ความคิดแบบผู้ใหญ่ใจเขาใหญ่ความคิดเขาใหญ่เขากำลังเติบโตจากเด็ก ก้าวกระโดด เป็นผู้ใหญ่ได้โดยมีประสิทธิภาพ
วันพระ8ค่ำ15ค่ำเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยเด็กวัดหินแร่ไม่เคยทิ้งวัดมาทำบุญตลอดเวลานะครับแต่งชุดขาวมาทำบุญชื่นใจมากครับชื่นใจมากชื่นใจแล้วก็คิดว่าเด็กๆทุกคนที่มาเนี่ยเขาจะไม่ละทิ้งละหน้าที่ตรงนี้ของเขา
ภูมิใจมากเลยค่ะที่ลูกศิษย์ของเรา ได้มีส่วนร่วมในการทำกฐินสำริดหรือว่ากฐินสามัคคีในครั้งนี้ค่ะ
เราเป็นครู เด็กคือต้นบุญเป็นต้นกล้าบุญซึ่งเขาจะต้องกลายเป็นเยาวชนที่ดีของชาติในอนาคตเนี่ย เขาเริ่ม รู้จักคำว่าให้รู้จักเสียสละ คิดเอง คิดวิเคราะห์เอง แล้วปลูกฝังการทำความดี ต่อไปเขาก็จะเป็น ผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้า เป็นกำลังหลักเป็นพลังบุญของพระพุทธศาสนาสืบต่อไปอีกนานเท่านาน
ภูมิใจมากเลยครับ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสอีกไหมครับ ที่จะได้เป็นเจ้าภาพกฐินนะครับ เพราะกฐินมันเป็น งานใหญ่ครับ มันจัดได้ปีละครั้งนะครับกิจกรรมนี้ได้หลายอย่างเลยครับ โดยเฉพาะความสามัคคีฮะมองให้เราเห็นเลยครับว่าทุกคนมีความสามัคคีกันมากครับ เพราะถ้าไม่มีความสามัคคีคืองานจะไม่เดินเลยครับ จะอยู่ที่จุดเดิมเลยครับ แต่ที่เห็นคืองานของเราสามารถสำเร็จลุล่วงได้ และขอฝากกำลังใจถึงน้องๆรุ่นใหม่ครับ ปีหน้าที่จะมาทอดกฐินนะครับ ก็ขอให้ตั้งใจทำกิจกรรมของตนเองนะครับ เพื่อความสำเร็จในหมู่คณะของตนเองนะครับ ขอบคุณครับ
กิจกรรมนี้สอนให้พวกหนูรู้จักการวางแผนและการจัดการชีวิต ใช้ทุกทักษะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งต่อตนเอง ต่อผู้อื่นและต่อสังคมค่ะ ที่สำคัญคือ บ้าน วัด โรงเรียน และชุมชนใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะ ขอกราบขอบพระคุณ หลวงพ่อ คุณครู และผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่มีส่วนในการสนับสนุนโครงการดีๆ อย่างนี้ขึ้นค่ะ และพวกหนูสัญญาว่าจะสานต่อโครงการดีๆ อย่างนี้ต่อไปค่ะ
กฐินสำริดเด็กเอาถ่าน เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ